เสริมการเติบโต นมคาร์เนชั่นสมาร์ทโก ยู เอช ที แคลเซียมสูง
สวัสดีค่ะ ครูพลลี่มาแล้วนะจ๊ะ มาค่ะมาค่ะ มาแป๊บเดียวนะจ๊ะ ไลฟ์สั้นนะคะ แบ่งปันแต่ว่าเป็นไลฟ์สั้นนะคะ
ทำอะไร ก็ดีไปหมด ก็เลยสด ดีไปหมดสด
แบ่งปันหลังจากที่เมื่อวานก็ไลฟ์ไปนะ
อย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้าง
เมื่อวานก็ไลฟ์ไปนะคะแต่ว่าไม่มีเสียงเนาะ
โอ้ยโอ้ยโชคดี
เมื่อวานก็ไลฟ์แต่ว่าไม่มีเสียงวันนี้
ทำ
ทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะ
และมีความ
ทุกสิ่งเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีมากเสมอ ดังนั้นครูพอลี่
ทำถูก
พ่อจักรวาลบอกว่าให้ไลฟ์ใหม่ก็ไลฟ์ใหม่อีกรอบนะคะ
แบบ คิวและง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาดู
ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะมหาเศรษฐี
ขอให้รวย ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ครูพอลี่มาแป๊บเดียวนะคะ มาแบ่งปันไลฟ์มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
โปรแกรมจิตทะลุความรวยนั่นเองนะจ๊ะ
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขดังๆด้วยกันลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง
ไม่มีได้ความคนกำลังเฮง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องให้ฟูมฟาย
ร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะเสียใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
แล้ว
โอเค เพลงจบนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แน่นอนที่สุดนะ ครูพอรี่รู้อย่างแน่ชัดว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมาย้อนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวทีมงานครูพอรี่อีกทั่วทั้ง ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกเนาะ ก็จะมาย้อนฟังกันอยู่แล้วนะคะ บอกได้เลยนะ
ขอให้รวยเงิน
ในวันนี้ Day สองนะจ๊ะ
ขอให้รวยง่าย
ในหัวข้อที่ว่านะคะ
ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
โปรแกรมความรวยด้วยคลื่นระริกระรีเลยนะจ๊ะแคมความรวยด้วยคลื่นระริกระรีกันเลย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและ เบิกบานใจ
เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกัน
ดังดังด้วยกันลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรว
เองร เอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีให้กับเขา
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีให้กับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีให้
ให้ กับเขา
กับเขา ภาพชัดไหมคะ โอเค มา เริ่มกันเลยนะคะครูเพอรี่มาไลฟ์สั้นนะจ๊ะไลฟ์สั้นแต่ไลฟ์ที่แบ่งปันคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน level สองในโปรแกรมจิตทะลุความรวยนั่นเองเนาะของแม่ครูสิตา TSW นะคะ
ปีนี้ปีของ
แน่นอนที่สุดเนาะ คนส่วนน้อยนะคะคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะ แต่คนระดับโลกเขารู้เขารู้และเขาใช้กฎนี้กันซึ่งมีคนส่วนใหญ่ก็รู้แต่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ กฎแรงดูดกฎจักรวาลมันกฎวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่ถ้าใครได้ล่วงรู้แล้วและได้ใช้เป็นก็ย่อมเห็นผลแน่นอนนะจ๊ะ และแน่นอนที่สุดเนาะกฎแรงดูดกฎจักรวาลของวันนี้นะคะของครูเพอรี่วันนี้มาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ อยากที่จะประสบความสำเร็จทุกคนเห็นไหมว่าทำไมหลายๆคนถึงไม่ประสบความสำเร็จเนาะ หลายๆคนบางคนอาจจะรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้
ที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็นปีของ
บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้แต่บางคนใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็นใช้เป็นหรือใช้ไม่เป็นคุณก็ได้ใช้มันอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าว่าวันนี้นะถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาฟังทีแรกนะคุณจะต้องไปดูใน The Secret และมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะของแม่ครูสิตาและนิวรอนถ้าใครที่อยากจะรู้จริงๆอยากที่จะศึกษาจริงๆคุณได้เข้ามาในไลฟ์นี้คุณก็จะโชคดีหนักมากคลื่นเสมอแล้วได้เจอกันอยู่แล้วนะคะคลื่นที่มันเสมอคลื่นที่มันตรงกันมันจะได้เจอกันอยู่แล้ว และใครที่ได้เข้ามาดูคลิปมหากาพย์ของครูเพอรี่ที่มาแบ่งปันในเลเวลสองนี้คุณก็คือคลื่นเสมออยู่แล้วนั่นมันก็หมายความว่าคุณจะหมดเวรหมดกรรมแล้วนะจ๊ะขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยคุณหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะโอเคเนาะ เริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลยหลายๆคนทำไมถึงยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเปลี่ยนมาแล้วหลายสิ่งหลายอย่าง
รวยทุกค
เปลี่ยนมาแล้วหลายสิ่งหลายอย่าง เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนฟง เปลี่ยนแฟน เปลี่ยนโน่น เปลี่ยนนั่น เปลี่ยนนี่เยอะแยะมากมาย แต่ยังไม่ได้สำเร็จในชีวิตนะคะ ยังไม่ได้สำเร็จในชีวิต บางคนอาจจะสำเร็จแหละ แต่มันยังไม่สำเร็จไม่สุด สำเร็จไม่สุดคืออะไรนะคะ สำเร็จไม่สุดคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่รวยนะ บางคนอาจจะเป็นคนรวย แต่เขาไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงในชีวิต บางคนอาจจะแบบว่าเป็นคนจน เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ เป็นคนที่ เป็นคนรากหญ้านี่แหละ แต่เขามีความสุขในชีวิต นั่นก็เท่ากับว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเหมือนกันเนาะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ง่ายๆมากเลย ขี่ง่ายง่ายง่ายโคตรง่ายเลยวันนี้นะคะ นั่นคือการที่คุณนั้นยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนสันดานของตัวเองจากการที่เป็นคนที่ เป็นคนขี้น้อยใจ ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ขี้บ่น ขี้นินทา ขี้สารพัดขี้ ใครมาทำอะไรให้ฉันเหรอ โอ้โห ฉันโมโห อย่าให้ฉันได้โมโหนะ ฉันจะเอาคืน ฉันจะเอาคืน บางคน บางคนโมโหรุนแรง บางคนเจ้าคิดเจ้าแค้น บางคนเป็นคนที่แบบว่า เอ้ย เพื่อนทำอะไรให้นิดหน่อยไม่พอใจ หรือแฟนทำอะไรให้นิดหน่อยไม่พอใจ ทั้งทั้งที่เขาทำดีมาเท่าไหร่ คุณคิดไม่เห็น คุณมองไม่เห็น แต่เขาทำผิดเพียงน้อยนิด โอ้โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเจ้าคิดเจ้าแค้น แค้นฝังหุ่น บางทีบางครั้งบางคนเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำที่จะทำให้คุณโกรธหรืออะไรก็แล้วแต่ ใดๆก็แล้วแต่ แต่คุณนั้นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย คุณโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วเอามาเป็นแค้นฝังหุ่น เอามาเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นประมาณว่ามึงอย่าให้กูเจอมาอีกนะ มึงอย่าให้เผลอนะ กูจะเอาคืนหรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่เนาะ การที่คุณนั้นนะคะ เป็นคนแบบนั้น เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นคนขี้น้อยใจ เป็นคนขี้หงุดหงิด หรืออีกอารมณ์หนึ่งคือ เป็นคนที่หวังดีมากๆเลย หวังดีกับเพื่อนมากเลย เสร็จแล้วก็คอยบอกเขา คอยเตือนเขาว่าเธอจะต้องทำอย่างนั้น อย่างงู้นอย่างนี้นะ เธอห้ามไป เธอต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะ เธออย่าไปเสียรู้คน หรือเธอจะต้องรู้ทันคน เธออย่าไป เธอจะยอมได้ไงอยู่คนที่เธอไม่ได้รัก หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ หรือเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ เธอถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วทีนี้เขาไม่ทำตาม เขาไม่ทำตามที่เราหวังดีกับเขา เสร็จแล้วเราก็มาน้อย เราก็มาโมโห เราก็มาน้อยใจ เราก็มาหงุดหงิด เราก็มาอารมณ์เสียว่า ทำไมมึงไม่ทำตามกูวะ นั่นก็คือเป็นหลุมพรางนะจ๊ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือเป็นหลุมพรางเนาะ น้อยเนื้อต่ำใจ น้อยเนื้อต่ำใจ หรือเอามาน้อย หรือเอามาหงุดหงิด อารมณ์เสียโมโห หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ คลื่นพวกนั้นนะคะ คือคลื่นที่สัมภเวสีชอบมากๆสัมภเวสีชอบมากๆและสัมภเวสีพร้อมที่จะดึงคุณกลับไป กลับไปยังจุดที่คุณมาคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเหรอถ้าคุณยังหลุดจากอารมณ์พวกนี้ไม่ได้ The impossible ที่คุณจะมีชีวิตที่มันแบบคิดบวกแล้วมันดึงดูดได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้โคตรง่ายโคตรสบายดังนั้นคือถ้าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองวิธีที่มันจะสลัดสัมภเวสีออกไปจากตัวเรานั่นก็คือคุณจะต้องอารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสระริกระรี้เบิกบานเบิกบานอยู่ในลูกของเราค่ะไม่ไปคิดไปแค้นไม่ไปน้อยเนื้อต่ำใจใครอยู่ในลูกของตัวเอง ยืนยันยืนหยัดยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งอยู่ในลูกของตัวเองไม่ไปรุงรังเรื้อรังกับปัญหาของคนอื่นเอามาใส่สมองตัวเองหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะ หยิบเอาปัญหาของคนอื่นมาใส่ตัวเองหยิบเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองแล้วก็กลับมานั่งเครียดมาเป็นศิลานีมั่งละโน่นนั่นนี่ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลครูเพอรี่ผ่านมาแล้วถึงได้พูดได้นะคะทั้งหมดทั้งมวลคือครูเพอรี่ผ่านมาแล้วทั้งสิ้นนะคะ <laughs> อันดับหนึ่งคือศิลนีเลย <laughs> อันดับสองเพื่อนเจ็บกูเจ็บ <laughs> โอ้โหไงล่ะคะนะคะไงล่ะคะเนาะ ล้วนๆเลยล้วนแล้วแต่ใช้กฎแรงดึงดูดทั้งหมดทั้งมวลคือใช้กฎแรงดึงดูดทั้งสิ้นเลยใช้กฎแรงดึงดูดในด้านที่มันเป็นด้านลบ เนาะแล้วอย่างนี้จะสำเร็จได้ยังไงอะนะคะดังนั้นถ้าเราอยากที่จะสำเร็จอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากจะดึงดูดเงินดึงดูดทองดึงดูดบ้านดึงดูดรถดึงดูดคนรักดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาในชีวิต ให้มันได้ทิ้งอารมณ์พวกนั้นไปซะ นะคะทิ้งอารมณ์พวกหงุดหงิดอารมณ์เสียขี้บ่นขี้น้อยใจขี้สารพัดขี้แบบใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหน่อยกูแบบเป็นฟืนเป็นไฟแล้วหัวร้อนละครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เป็นคนที่แบบ เป็นคนหงุดหงิดง่ายเป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายและเป็นคนที่ไม่ไม่ยอมคนไม่ยอมคนในที่นี้หมายถึงว่า ถ้าใครที่มาก้าวก่ายมาข้ามเขตเขตแดนของเราเราก็คือไม่ยอม ถึงไหนถึงกันเหมือนกันนะ ถึงไหนถึงกันเหมือนกันคือแบบ ไม่อยากจะพูดเนาะ <laughs> ไม่อยากจะพูดเนาะนะคะ ตบเป็นตบต่อยเป็นต่อยนะคะมือตีนเท่ากันก็ทำมาแล้วนะคะดังนั้นคือ มันถึงชีวิตของเรามันถึงไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จหมายถึงอะไรมันไม่ได้ประสบความสำเร็จคือแบบถึงขีดสุดที่เราพอใจอะเราประสบความสำเร็จไหมเราประสบความสำเร็จเราเป็นคนหนึ่งที่เราก็ภูมิใจในตัวเองที่เราได้เลี้ยงดูพ่อแม่ได้เลี้ยงดูครอบครัวของเราเราทำงานส่งเสียพ่อแม่มาโดยตลอดนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เรานั้นมีแต่คนที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนโคตรง่ายโคตรสบายนั่นมันก็คือสิ่งที่ดีนะคะดังนั้นคือสิ่งที่จักรวาลจักรวาลชอบมากๆจักรวาล เขาจะชอบคนที่ กตัญญูเก่งร่าเริงเบิกบานระริกระรี้คลื่นที่ดึงดูดได้ไวที่สุดระริกระรี้ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาไม่ว่าหมาจะเห่าไม่ว่าใครจะนินทาไม่ว่าหนี้สินจะเข้ามาทวงสักเท่าใด ฉันอยู่ในรู้อารมณ์แห่งความร่าเริงเบิกบานอยู่ในสิ่งแห่งการโปรแกรมจิตอยู่แห่งในในลู่ของเราอยู่ในโปรแกรมมโนของเราว่าเราแบบ สำเร็จแล้วเรียบร้อยว่าเราเป็นคนที่โชคดีแล้วเรียบร้อยว่าเราเป็นคนที่มีบ้านมีรถมีเงินสดในบัญชีบัญชีละร้อยล้านแล้วเรียบร้อย อะไรก็แล้วแต่ เพราะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเราก็ดำเนินชีวิตมาด้วยความเชื่ออยู่แล้วดังนั้นคือมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียถูกต้องไหมคะมันไม่มีอะไรที่จะเสียถ้าเราจะมาลองเชื่อ เชื่อ ว่าเรารวยได้เชื่อว่ามันเป็นไปได้ ในเมื่อกฎแรงดูดกฎจักรวาลเขาก็เห็นผลกับคนสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยแล้วอย่างไอดอลของเราอย่างแม่ครูสิตาอย่างนี้อย่างครูสิตาอย่างหลายๆครูที่เขาเป็นผู้นำหลักแสนหลักล้านเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นใน TSW หรือจะเป็นคนข้างนอก ที่เป็นวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นร้อยล้านหรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆทั้งสิ้นล้วนแล้วแต่คนพวกนั้นคนเหล่านั้นเขา ร้อยทั้งร้อยอ่ะสิ่งที่มันเห็นเด่นชัดที่สุดคือเขาเป็นคนที่อารมณ์ดีและคิดบวกอยู่แล้วนะคะ เป็นคนอารมณ์ดีคิดบวกและเริงเบิกบานอะไรที่มันจะสลัดออกไปได้จากการที่เราเป็นคนที่หงุดหงิดอารมณ์เสียสิ่งที่มันจะสลัดสัมภเวสีออกไปจากตัวเรานั่นก็คือคุณจะต้องร่าเริงเบิกบานครูเพลลี่เต้นค่ะนะคะเปิดเพลงเต้นโอ้โหเปิดเพลงเต้นอยู่ในจินตนาการมโนของเรานี่แหละ นะคะเพราะการลงทุนมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยแค่ลงทุนความเชื่อลงทุนลงทุนแค่ความคิดบวกคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีลงทุนแค่นี้ไม่ได้ไปเสียตังค์ไม่ได้ไปเสียหายอะไรเลย และเราอยู่ในลูกของเราเราลงทุนอยู่ในลูกของเราอยู่ในห้องของเราอยู่ในบ้านของเรา ลงทุนแค่เนี้ย ถ้าใครทำได้คุณก็ได้รับไปถ้าใครทำได้คุณก็เป็นคนสำเร็จไปเนาะซึ่งครูเพอรี่เองอยู่ในกระบวนการเสกสร้างซึ่งเราเสกสร้างได้มาเยอะแยะมากมายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราล้วนแล้วแต่เราดึงดูดเข้ามาทั้งสิ้นนะคะทุกคนค่ะ ไม่หวังดีกับคนอื่นจนเกินไปจนทำให้เรานั้นอยู่ในโฟลบ เพราะอะไรเพราะเราหวังดีแล้วเรานอยถ้าเรานอยเมื่อไหร่หรือเราอ่อนแอเมื่อไหร่เป็นคนขี้แพ้เมื่อไหร่ สัมภเวสีชอบมาก สัมภเวสีชอบชอบคนที่ขี้แพ้คนที่แบบน้อยคนที่หงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ดังนั้นคือถ้าอยากจะหลุดจากสัมภเวสีมาเป็นคนที่สำเร็จคุณก็จะต้อง อารมณ์ดีและเริงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสเต้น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 เพื่อสลัดพลังงานลบๆออกไปให้หมดเพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนเราลบมาเยอะเราเป็นคนที่หงุดหงิดมาเยอะเราเป็นคนที่อารมณ์เสียมาเยอะ เราเป็นคนที่ ชอบติคนโน้นคนนั้นคนนี้หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่คลื่นพวกนี้คือคลื่นที่ดึงดูดไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยจะเป็นคนสำเร็จร่าเริงเบิกบานและลิกละลีอยู่ในคลื่นอารมณ์บวกๆของเรานะจ๊ะทุกคนค่ะ อยากจะสำเร็จโคตรง่ายโคตรสบาย ตัดสินใจวันนี้ก็ยังไม่สาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา โดยตรงอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าหลายๆคนเขาจะ หวังดีกับคุณสักแค่ไหน หลายๆคนเขาจะหวังดีเขาอยากจะให้คุณนั้นประสบความสำเร็จแค่ไหน เขาพร่ำบอกพร่ำสอนคุณสักปานใด ถ้าคุณไม่อนุญาตตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดจิตใต้สำนึกของเราเขาเชื่อฟังเราคนเดียวเท่านั้นนะจิตใต้สำนึกเราเขาโคตรเชื่อฟังเราเลย เราอยากจะเป็นคนสำเร็จวันนี้ day สองคุณก็แค่ระริกระรีร่าเริงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาสลัดสัมภเวสีออกไปให้หมด อารมณ์ที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีน ขี้แบบว่าน้อยใจ ใครไม่ได้ดั่งใจ ใครไม่มาชื่นชม ใครไม่มาให้พลังตัวเรา เราให้พลังตัวเราเองได้ ตัวเราเองนี่แหละคือ God มาเกิดนะคะ เรามีพลังที่ขุมพลังที่โคตรมหาศาลมากๆ ถ้าคุณหามันเจอคุณจะโคตรมีพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ดังนั้นนะคะ เป็นกำลังให้ใจให้กับทุกคน ร่าเริงแจ่มใส ร่าเริงเบิกบานอยู่ในคลื่นของเรา ยิ้มแย้มแจ่มใส อะไรจะเกิดขึ้น ลมพัด ลมจะพัด หมาจะเห่า ใครจะนินทา ฉันก็อารมณ์ดี เพราะฉันรู้อย่างแน่ชัด ฉันรู้อย่างแน่ชัดว่าชีวิตฉันมันดีได้แน่นอน เพราะฉันอยู่เป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์บวก อยู่ในคลื่นร่าเริงเบิกบาน ไปต่อเสมอในทุกสถานการณ์วันนี้นะคะ กับ Day สอง เนาะ วันนี้นะคะกับ Day สอง เนาะ กับ Day สอง โปรแกรมความรวยด้วยคลื่นระริกระรี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นร่าเริงเบิกบานเข้าไว้ ไปต่อเสมอนะคะ ในลูกของเรา ไม่ไปก้าวก่ายกับลูกของใคร ยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งในลูกของตัวเอง ไม่ไปสนใจ ไม่ไป ไม่ไปนอยกับคำพูดของใครอะนะคะ เพราะคำพูดของใคร อารมณ์คนอื่นที่เขานินทาคนอื่นที่เขาสบประมาทเรา เขาไม่รู้ อย่าให้น้ำลายราคาถูกของคนที่เขาไม่รู้ มาว่าเราเนาะ อย่าให้น้ำลายราคาถูกมาสกัดกั้นความฝันอันโคตรยิ่งใหญ่ของเรา เพราะความฝันของเรามันมันมีค่ามหาศาลมากกว่าน้ำลายราคาถูกอยู่แล้ว ดังนั้นคือไปต่อไปต่อเสมอ ถ้าคุณอยากที่จะเป็นคนสำเร็จหมั่นศึกษาเรียนรู้เยอะๆ และทำตามเยอะๆนะคะ ฝึกฝนฝึกฝนไปเรื่อยๆ เพราะเหนือสิ่งอื่นใด คนเราไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว เพราะเราลบมาเยอะ ดังนั้นการฝึกฝน มันก็จะต้องฝึกให้เยอะมากกว่ามากกว่าที่เราเคยลบมา ให้มัน balance กัน ให้มันแบบมากกว่าที่เราเคยลบมานะนะคะ ดังนั้นคือไปต่อเสมอในคลื่นบวกๆนะจ๊ะ อารมณ์ดีร่าเริงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณโคตรง่ายโคตรสบายกับโปรแกรมจิตทะลุความรวย Day สอง วันนี้ไปแล้วค่ะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน คลื่นเสมอได้เจอกันแน่นอนอยู่แล้วนะจ๊ะ และแน่นอนที่สุดว่าจะมีคนอีกเยอะแยะมากมายเลยที่จะเข้ามาย้อนดูนะคะ และทีมงานครูเพอรี่อีกเยอะแยะมากมายกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ Day สาม วันนี้ไปแล้วค่ะ Love you.